Tube เป็นอะไรคะ วันหลังเปลี่ยน tube ใหม่เนาะ ดีไหมคะ ลองเลื่อนดูก่อน อ่า ลองเลื่อนดู ตอนนี้เข้าไปขีดเท่าไหร่แล้ว ถ้าถ้าเราเห็น tube เกินขีดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ย aware เลยนะคะ ว่าหนึ่งวันหลังแน่นอน เข้าไปที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยไม่เหลือ เนาะถ้าไม่ใช่คอยาวๆจริงๆ ซี พี อาร์ เสร็จเป็นลมลงมาแล้ว เอาเร็วเร็ว เวลาเราเปลี่ยน procedure ต่างๆ หรือว่าใส่ tube เนี่ยต้องไม่เกิน สิบ วินาทีนะคะ จริงๆ ถ้าพี่กดดันเนี่ยพี่จะเขาเวลา แรงกว่านี้ก็ได้นะคะ แรงกว่านี้ก็ได้ เอาครบเช็ค เช็คคนไข้